พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Palworld อีกเช่นเคย ตอนที่แล้วเราได้จับโปเกมอนไปเพียบเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะบอสมังกรโคตรน่ารัก และผมคิดว่าผมน่าจะเตรียมความพร้อมมาพอแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสามารถขี่นกได้แล้วนะครับ พอเลเวล 15 แล้วไง เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่สามารถขี่นกได้ครับ เป็นไง แต่มันไม่ได้บินได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันมีเกจพลังงานของมันอยู่เห็นไหม นั่นแหละครับผมครั้งแรกครับบินได้สวยๆงามๆกันไปครับ และผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับบอสอะไรบ้างครับ ผมก็เลยจัดตี้แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลย 5 ตัวที่เก่งที่สุดของผม และแล้วก็เดินทางมาถึงหอคอยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หอคอยเนี่ยก็มันอยู่ที่บริเวณนี้แหละนะ เดินตามทางมาตรงยาวๆครับ เดี๋ยวก็เจอกับผมแล้วมันมีจุดวาร์ปอยู่หน้าหอคอยด้วยงั้นก็ลุยกันเลยก็แล้วกันครับไปมีเวลาแค่10 นาทีเท่านั้นครับผม โอ้ นี่คือเราออกมานอกมิติเลยสินะเนี่ย แล้วมี NPC อยู่ด้านในด้วยคนหนึ่ง นึกถึงหัวหน้ายิมในโปเกมอนซอสชิลเลย <laughs> มา ดูดิ จะมีตัวอะไรมาสู้กับพี่ โอ้ ไอตัวนี้ผมเห็นอยู่ที่มันถือปืนนี่วา มาเหอะ พี่ไม่กลัวอยู่แล้ว เอาล่ะ ผมเรียกโปเกมอนบินได้มาช่วยก่อนแล้วกันนะครับ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมผมเรียกโปเกมอนมาได้2ตัวใช่ไหม จริงๆไอตัวซ้ายมันมีไอเทมติดตั้งให้กับมันครับ ถ้าเกิดติดตั้งแล้วเนี่ย มันจะออกมาช่วยโจมตีได้ เอ้ยโหมันหวดผม เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยมาละมาละ ยิงมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยมันสนใจผมเหรอถามจริง แน่ๆหลบหลังเสา มันสนใจผมจริงด้วยโอ้โหโดนทีเดียวเกาะแตก frame rate ร่วงด้วย เลือดตั้ง30,000หายหัวไปไหนละ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป โดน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  ยิงไปยิงไปรัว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 อ้าวอย่าบอกนะติดบั๊กอะ <laughs> ติดบั๊กนี่คือจบแล้วนะหนูไอ้ผมก็ยิงมันไม่โดนละไอ้โดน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  สายฟ้ามา20,000กว่าครับผมจังหวะนี้ โปเกมอนตัวนี้ใกล้ตายแล้วผมอาจจะต้องเปลี่ยนครับ สายฟ้ามันน่าจะชนะนกเนาะแต่นกตัวนี้มันเป็น normal นะ ยิงไปเรื่อยๆ แล้วธนูผมยังกากสุดอยู่ด้วยไงถ้าธนูดีกว่านี้ก็ไม่น่ามีปัญหา แป๊บนึงครับเปลี่ยนบอลก่อนเปลี่ยนโปเกมอนก่อนมา โอ้พอเปลี่ยนโปเกมอนปั๊บมันตามผมเลยว่ะหนีก่อน โอ้โหมันดักผมมันดักผม วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไปสู้เขา เออ เออ อ้าวอย่าบอกนะกระสุนหมดเรียบร้อย เข้าไปบวกก็ไม่กล้าครับต้องให้โปเกมอนเป็นคนต่อสู้นะฮะและตัวนี้ก็ไม่ค่อยโจมตีเลย ถ้ามันไม่ใกล้ศัตรูมากๆมันไม่ช่วยโจมตีแล้วครับผม เพราะนั้นถ้าเกิดจะมาสู้กับหัวหน้ายิมใช่ครับว่าหัวหน้ายิมได้ป่าวะเนี่ย <laughs> ต้องเตรียมโปเกมอนมาเยอะๆด้วยนะครับเอาเก่งๆมาเลยนะฮะแล้วก็ต้องเตรียมกระสุนมาเยอะนิดนึงครับคือพอผมไม่มีธนูก็ไม่อยากสู้แล้วไง เฮ้ยิงไปยิงไป หลบหลังเสาได้อยู่ครับผม เนี่ยเขาปล่อยให้ค้างคาวเรายิงไว้ครับ ค้างคาวเราเลือดหายไปครึ่งนึงแล้ว ยิงเข้าไปดิเข้าไปอยู่ใกล้ๆก็ยิงยิงบ้างดิ ไม่ค่อยยิงเลยครับเหมือนกับมันมี cooldown เอ้ยตัวนี้ใกล้ตายแล้วอะเปลี่ยนตัวดีกว่า พืชน่าจะชนะสายฟ้านะใช้หลักสูตรเดียวกับโปเกมอนหมายถึงว่าไฟฟ้ามันตีพืชไม่เข้านะครับไม่ใช่พืชชนะเนาะ โอเคเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวมามังกรพืช ไฟฟ้าตีมังกรไม่เข้าแล้วก็ไฟฟ้าตีพืชไม่เข้าด้วย หลักสูตรโปเกมอนไม่รู้ช่วยได้เปล่าผมว่าผมเอาหอกแทงมันเลยดีกว่าวะ อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงเอาดิเอาดิโอ้โห40 40กว่าถอยดีกว่าอุ้ยช็อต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 อุ้ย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 หลบหลังเสา สู้เขามังกรพืช ได้อยู่นะผมว่ามันแทงได้อยู่ ผมว่าผมหลบหลังเสาดีแล้ว แล้วให้โปเกมอนผมสู้ เวลามีแค่10นาทีแต่ว่าตอนนี้เพิ่งผ่านไป3นาทีกว่าๆโอ้โหเรียบร้อยเลยแบบนี้จบครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำอะไรผมได้ครับและก็ให้โปเกมอนผมตีฟรีแบบนี้ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละครับผมไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับจังหวะนี้เอาล่ะเราเปิดกระเป๋ากินยากันหน่อยไหมล่ะ เติมเลือดกันหน่อย
A few moments later.
เอาล่ะตอนนี้เลือดมันก็ใกล้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยนะฮะมาตีมันอีกทีนึงเลือดเหลือ100แทงเข้าไปแทงเข้าไป เรียบร้อยเป็นไงล่ะจ๊ะบอสแล้วไงล่ะ <laughs> เฮ้ยผมลืมดูเลยจับได้ปะเนี่ย คือมันเป็นโปเกมอนของเทรนเนอร์คนนี้แล้วศพน้องเขาดิ้นแบบนี้อันนี้คือตายจริงใช่ไหมเนี่ย โอเคอ่ะก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอสตัวแรกครับแล้วก็มี Fast Travel ด้วยนะครับไม่รู้จะมีทำไมมันอยู่ชิดกันมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากเข้าไปสู้กับน้องเขาอีกก็สู้ได้นะครับเห็นไหมไม่มี cooldown ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ quest หมดเรียบร้อยแล้วนะดูด้านขวาบนไม่มี quest แล้วนะครับหลังจากนี้ก็เปิดแผนที่แล้วก็ไปท้าชิงหัวหน้ายิมให้หมดเท่านั้นเอง ด้วยความสงสัยของผมนะครับผมก็เลยลองไปจับดูปรากฏว่ามันไม่ให้จับนะครับผมมันแจ้งเตือนเลยว่าห้ามจับ โอเค ทีนี้ผมจะทำ quest ที่บ้านต่อเลยนะครับ ก็คือจะอัปเกรดขึ้นขั้น 9 นะครับ ผมไปส่องมาเรียบร้อยแล้วครับ ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องใช้อันนี้นะครับ ingot ต้องไปขุดแร่มาก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาเนี่ยมาหลอมให้กลายเป็น ingot ก่อนนะครับ และท่านผู้ชมจะต้องเอา monster ที่มันมีการพ่นไฟนะฮะมาใส่ไว้ในนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือไอ้จิ้งจอกไฟนั่นเองครับจิ้งจอกไฟเนี่ยมันจะทำการเผาไฟให้กับเราได้ ก็รอให้มันผลิต ingot ให้กับเราก่อนนะครับพอเรามี ingot แล้วนะครับ เราก็กลับมาที่โต๊ะเครื่องมือของเรา แล้วก็ทำตะปูขึ้นมานะครับ รวมๆแล้วเนี่ยต้องใช้ ingot 15 อัน และก็ตะปูอีก 15 อันครับผม ส่วนแร่เนี่ยจะหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ คือผมเจอตั้งแต่ตอนที่เราเกิดแรกๆแล้วล่ะนะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอลองมาดูที่บอสตัวแรกที่เราเจอนั่นแหละ มันจะมีก้อนพวกนี้อยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันครับผม ทีนี้ผมก็ได้ craft มาครบเรียบร้อยทั้ง2โต๊ะใหม่แล้วนะครับ ก็คือโต๊ะผสมยา craft ยานั่นเองครับ ยาพวกนี้ก็เอาไว้กินเติมเลือดได้เนาะ แล้วก็อีกโต๊ะหนึ่งเลยคือโต๊ะเครื่องมือเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันดูโออาอลังการมากกว่าเดิมเท่านั้นเองครับผม คราวนี้ก็มาทำการอัปเกรดบ้านขึ้นเลเวล 9 ได้สักทีครับผมเรียบร้อย เอาละต่อไปเขาให้ทำ cooler box กับ Sphere Factory ขั้นหนึ่งซึ่งผมเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วครับเลเวล 13 สามารถสร้างตู้เย็นได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะต้องใช้โปเกมอนที่มีธาตุน้ำแข็งคอยให้ความเย็นตู้เย็นด้วย ซึ่งก็ไปตีเพนกวินมานั่นแหละครับ แล้วมันก็จะ drop ของ Ice Organ ก็คือของที่ได้จากเพนกวินนั่นแหละเอามา craft ได้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ Sphere Factory นั่นเองครับ อันนี้ก็ใช้ของบ้านๆครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ครับตู้เย็นมาแล้วก็ตกใจเลยครับ คือตู้มันเล็กนิดเดียวเองอะ่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าจะต้องให้เพนกวินมันมาช่วยเป่าลมเย็นเข้าไปด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็มีค่าเท่ากันเห็นไหมแทบจะเหมือนกับไม่ได้ใส่ของอะไรเข้าไปในตู้เย็นเลยครับ ส่วนโต๊ะเครื่องมืออีกอันหนึ่งที่เขาให้สร้างนะครับ มันเอาไว้ใช้ในการ craft ลูกบอลสำหรับการจับสัตว์อย่างเดียวเลยครับ แล้วผมก็เพิ่งสังเกตว่าไอ้โต๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามัน craft เหมือนกับโต๊ะแรกสุดใช่ป่ะ ในความเป็นจริงไม่ใช่เว้ย ถ้าเป็นโต๊ะนี้เนี่ย craft บอลไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นโต๊ะแรกสุดเนี่ยมันสามารถ craft ได้ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าแล้วอย่างนี้เราจะ craft โต๊ะขั้นสูงขึ้นมาทำไมวะ craft โต๊ะแรกอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับ เหตุผลเป็นเพราะอย่างนี้ครับ คืออันเนี้ยมันเป็นโต๊ะเบื้องต้นไง มันก็จะ craft ได้แค่ของที่เบื้องต้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรามีของในระดับที่มันสูงขึ้นอ่ะ ต้องไป craft ที่โต๊ะเฉพาะทางแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ อันนี้คือ Mega Sphere ก็คือ item สำหรับการจับสัตว์ขั้น 2 นั่นเอง ทีนี้ quest ต่อไปผมยังทำไม่ได้เพราะว่าเลเวลยังสูงไม่มากพอครับ ผมก็เลยย้อนกลับไปสู้กับบอสครับ เพราะว่าบอสเนี่ยมันได้ EXP ค่อนข้างเยอะเลยนะ และผมก็เพิ่งไปเห็นว่าเวลาที่เราจับโปเกมอน 10 ตัวแรกครับ จะได้รับ EXP โบนัสเพิ่มเติม แต่ว่ามันไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เอาเป็นว่าว่างๆก็แวะมาดูกันละกันครับ เผื่อเจอบอส shiny ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกลับไปสู้กับบอสนั่นแหละที่เสาจำได้เนาะแต่มันใช้เวลาในการสู้และทรัพยากรเล็กน้อยไง เอาเป็นว่าสะดวกแบบไหนก็สู้แบบนั้นกันละกัน ระหว่างที่กำลังอัปเกรดบ้านอยู่มีตัวมาบุกบ้านครับผมแล้วมันเล่นผมก่อนเลยผมจะตายเอาเลเวลสูงกันหมดเลยเลเวล17นะครับแล้วผมคิดว่าผมจะลองจับมันดูเพราะว่าผมไม่เคยมีเลยครับผมไอ้พวกนี้ แต่ว่าจะจับได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะเพราะว่าเจอโปเกมอนผมรุมสกรรมครับ ต้องปาบอลใส่รัวๆเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นบอลที่มันดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่า โอเคติดไหม ลองดูนี่คือบอลขั้น2แล้วนะโอกาสติดคือแบบน้อยมากครับ40 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโอเคติด โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะมีพวกตัวเก่งๆมาบุกนะฮะหลังจากนี้ผมอาจจะต้องทำรั้วหรืออะไรบางอย่างแล้วครับแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าโปเกมอนผมสู้ไหวอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเยอะไงเน้นจำนวน <laughs> ถ้าผมรู้ว่ามันเก่งขนาดนี้ผมคงจับมาหลายตัวแล้วครับคือดูดิมันสามารถช่วย craft ของได้เลเวล2ขุดแร่เลเวล1ทำยาเลเวล2ขนส่งเลเวล2และถ้าเกิดเอาไปต่อสู้ด้วยเนี่ยเขาจะช่วยดูดเลือดศัตรูมาให้กับเราได้ด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ค่อนข้างชอบเลยแต่น่าเสียดายตัวนี้มี status -10ครับ ท่านผู้ชมจะต้องเลเวล17ก่อนนะครับถึงจะทำเจ้า Cooking Pot ได้นะครับแล้วก็อีก2อันเลเวล15ใช่ไหมไม่น่ามีปัญหาอะไร2อันนี้โอ้ยมีปัญหาคือเจ้านี่เลยครับคือช่วงแรกๆเนี่ยผมหาแทบไม่ได้เลยแล้วก็ใช้เวลาหาอยู่นานมากๆซึ่งผมได้มันมาจากมังกรพืชโดยบังเอิญนะครับคือตอนแรกผมจะไปจับเพิ่มไงเพราะว่ามันช่วยงานบ้านได้ดีใช่ไหมล่ะไปไปมามาเผลอไปฆ่ามันตายเว้ยก็เลยเห็นว่าอ๋อมัน drop ของที่เราต้องการพอดีเลยนี่ว่าผมก็เลยไปไล่หามันอยู่บริเวณนี้นะครับก็แล้วแต่ดวงนะบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ และนี่คือหน้าตาของ item 2อันที่เขาให้สร้างขึ้นมานะครับก็คือเป็นแปลงเพาะปลูกนั่นเองนะครับอันนี้คือปลูกข้าวเนาะพอเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอามาทำแป้งได้ที่นี่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เขาให้ทำก็คืออันนี้ใช่ไหมเอาไว้ทำอาหารนั่นเองครับมันจะทำได้ดีกว่าแคมป์ไฟค่อนข้างเยอะเลยครับมีหลายเมนูมากขึ้น คราวนี้ฐานของเราก็ขึ้นเลเวล11ได้แล้วนะครับผมอุ้ยพอจะขึ้นเลเวล12เนี่ยทำโต๊ะ craft อาวุธหรือว่าเราใกล้จะได้ทำปืนแล้วสินะจริงด้วยนี่ไงเลเวล21เริ่มมีปืนแล้วครับ แล้วก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดนะครับโต๊ะนี้เอาไว้ใช้ในการ craft อาวุธจริงๆด้วยนะครับผมนี่ไงปืนเริ่ม craft ได้แล้วนะแต่ว่าวัตถุดิบอาจจะหายากไปนิดนึง drop จาก monster ระดับสูงหน่อยอะ ส่วน quest อัปเกรดบ้านต่อไปเขาบอกว่าให้ craft เจ้านี้ขึ้นมาครับ Fluffy Pal Bed ส่วนอีกอันนึงก็คือแค่ให้เราเอาพวกโปเกมอนมาทำงานที่นี่ให้ครบ12ตัวเท่านั้นเอง ส่วนเตียงที่เขาให้ craft นะครับจะต้องเลเวล24ก่อนนะถึงจะเรียนได้นะครับและเขาเขียนบอกไว้ชัดเจนว่ามันจะฟื้นทั้ง HP แล้วค่า sand คือค่าเหนื่อยนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเป็นอันดั้งเดิมที่เราเคยทำเนี่ยมันจะไม่เพิ่ม HP นะแต่ในความเป็นจริงแล้ว monster ของเราเลือดมันจะค่อยๆขึ้นเองอยู่แล้วนะ ก็เรียกได้ว่า quest นี้ค่อนข้างง่ายเลยครับ แค่สร้างเตียงขึ้นมาแค่ 2 เตียงเท่านั้นเอง แต่ที่มันยากคือเรื่องของเลเวลนั่นแหละ อุ้ยคราวนี้จะเข้าสู่ยุคการใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วครับผม จะสร้างเจ้านี้ได้ต้องเลเวล 26 ก่อนนะครับ และจำเป็นจะต้องใช้ Electric Organ ก็ต้องไปไล่ฆ่าพวกโปเกมอนไฟฟ้ามาด้วยนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ คือตอนนี้มันเริ่มใช้เวลาในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ คลิปอาจจะออกช้าลงนะ ตัดสลับกับเกมใหม่ๆบ้างนะครับ